เอา พาลูกชายมาแต่ทางใด ฮะ
ซื้อกระเทียม
ซื้อกระเทียม ไปตลาดมาซะบ่
แม่น
ได้หยัง
ซื้อกระเทียม
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ ตาหน่อยถูกใจมากๆสองอย่างพี่น้อง ปื๊ด
ซื้อกระเทียมมาไว้เฮ็ดไส้กรอก
โอ้ซื้อ เอ่อ เครื่องเฮ็ดไส้กรอกเลา ปื๊ดผักผักจักบาทน่ะคุณแม่
ยี่สิบบาท
ปื๊ดสลัด อุ๊ยเลามีปลาทูพอดีเลาสิ
อืม มีปลาทูในตู้เย็น
อืมเลาสิเฮ็ด
เห็น
เฮ็ด เฮ็ดอิหยังเกาะห่อเมี่ยงห่อ
ห่อเมี่ยงปลาทู
นี่แนวถูกใจตาหน่อย
พี่น้อง เบิ่ง ตัวละร้อย
ปื๊ด มันมีตัวละร้อยยี่
เพิ่นบ่ได้อันนี้ออกไง
ร้อย เอาหยังออก
เพิ่นว่ามีฮอดพวงไข่อิหยังอยู่ในนี่พร้อมเด้อเพิ่นว่า
เอาแล้วเราเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอาเราก็มาคั่วเอานั่นตั่ว
เขาเจ้าบ่ได้คั่วเขาเจ้าดกคน
บ่เขาเจ้าดกแต่ขนมาซื่อซื่อเขาเจ้ามัน้สิถูกติเนาะ
โอ ติ
คันคั่วขี้คั่วหยังให้เขาเจ้า
อืมข้อยมาสิเฮ็ดเป็น
เอาเป็นหยังสิเฮ็ดบ่เป็น ตัวละร้อย คันแพงก็บ่ซื้อดอกหวาแต่ว่ามันถูก
ตุ๋นไก่เหนียวพี่น้องไก่สามสายพันธุ์แหมตาหน่อย
เอามาผัดเผ็ด
ตาหน่อยเห็น ตาหน่อยเห็นจั่งซี้ตาหน่อยมักมักเพราะว่า คิดฮอดตอนอยู่กรุงเทพแหมพี่น้อง กินไก่เหนียว
หูหมูหูหมู อันนี้ อันนี้ อิหยัง
หัวไชโป๊
หัวไชโป๊
เอามาผัดผัดกับมันครับผมเดี๋ยวแกะออกมาให้เบิ่งแหน่
หัวไชเท้าบ่
หัวไชเท้าหรือหัวไชโป๊หัวไชโป๊ นี่ล่ะอาหารที่ตาหน่อยมักกิน
นี่ ที่ว่าสิมาผัดใส่ไข่
อืมผัดใส่ไข่ผัดเปล่าๆก็แซ่บอืม ตาหน่อยมักมักครับผม
อืม อันนี้ก็อาหารหมา
อันนี้อาหาร
อันนี้ก็
ลูกชาย
มะพร้าวเผา
อันนี้บักพร้าวเผา
สองหน่วย
อันนี้กระเทียมแพรว่าสิเอามาใส่กรอก
เฮ็ดไส้กรอก
อันนี้ก็สิได้กินได้หลายคาบอยู่เพราะว่ามันตัวใหญ่พี่น้อง
สามเที่ยพู้นแหล้ว
อืม
ไป
กินได้หลายคาบอยู่
กินโอ้บักหุ่งลืมเอาเขาก่อน้
โอ ย
เปิดเรือนก่อน
อันนี้ตาหน่อยหาซื้ออยู่บ้าน
บ่มี
หาซื้อโคตรยากเลยอยู่อยู่ตลาดเสแหม บอกแพรว่าแพรว่าไปตลาด หาซื้อซื้อมาให้ข้อยแหน่ข้อยอยากกิน กินกับข้าวจ้าวแหมพี่น้อง สมัยตาหน่อยอยู่กรุงเทพนี่โอ๊ย มักกินคักนี่ ที่เขาเจ้าร้านขายข้าวแกงเขาเจ้าผัดใส่ไข่ แต่ว่าผักกาดดองผัดใส่ไข่เนาะ ผักกาดดองผัดผัดใส่ไข่อันนี้บ่ต้องผัดใส่ไข่อันนี้ผัดเปล่าๆก็แซ่บแล้ว อืมกับนี่ไก่ไก่สามสายพันธุ์ไก่เหนียวเขาเอิ้น ไก่เหนียว หากินยากคือกันครับผม หากินยากเดี๋ยวตาหน่อยคั่วแล้ว คั่วไว้ก่อนเพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันคั่วคั่วเครื่องในเดี๋ยวมันสิ มันสิเน่า เนาะ อ่ะมื้อนี้ไปจ่ายตลาดมาได้ส่ำนี้ล่ะ อืม เพราะว่าสิสับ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 เป็นชิ้นชิ้นแล้วก็แบ่งไว้ แบ่งไว้ต้มแบ่งไว้แกง
แม่นใส่ อืม
แบ่งไว้ผัด
เบิ่งเด้อ
มัน เพราะว่ามันตัวใหญ่ครับผม มันก็สิได้หลายคาบ อืม
เบิ่งกระเทียมข่อยพี่น้อง งามบ่
เทียม กระเทียมแต่ว่าเราสิมาไว้เฮ็ดไส้กรอก
งาม จ้า
ครับผม
เมี่ยนก่อน
อืม อ่ะ เดี๋ยวก็สิสับไก่ แล้วก็สิคั่วไก่ อืม อันนี้ไก่ ไก่ย่างไว้ให้ลูกน้องเทิงที่รักเทิงสองตัวครับผม อืม ไว้เพิ่นได้กิน คน คนก็สิกินนี่ หัวหมู หัวหมูนึ่ง ต้มหัวหมู กินกับตำบักถั่วมันกันน่ะพี่น้อง อันนี้สามสิบบาท <laughs> สามสิบบาทครับผม ส่วนคน อันนี้ก็เอาไว้ผัดกินกับข้าวเก็บไว้ แม่
กาด
อันนี้ต้องคั่วก่อนบ่
คั่วอยู่เดี๋ยว จั่งคั่ว
ต้องชำแหละก่อนแล้วก็ คันซั้นมันสิเน่าเนาะ
แม่น
อืม เพราะว่ามันมีเครื่องใน เดี๋ยวตาหน่อยเอาข้าวให้ลูกน้องก่อนพี่น้อง อืม สงสัยสิหิวข้าวแล้ว อากาศก็ลมหนาวหนาวครับผม ลมหนาวลมหนาวพู้นน่ะ พัดวีวีอยู่ แพรวานึ่งข้าวก่อน มื้อเช้านี้นี่เลากินข้าวผัด อืม แม่ แม่ผัดข้าวให้ ข้าวผัดไข่บ่แม่
จ้ะ
อืม เบิ่งบักหุ่งติล่ะ แพร เด็ด เด็ดลงมามันเหลืองเลย เห็นบ่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังบ่ทันเหลืองเท่าใด เด็ดลงมาแล้วเอามาวางไว้กับพื้นนี่เห็นบ่ เหลือง คาเดียวเหลืองพี่น้อง เดี๋ยว นี่เห็นบ่ เพราะว่าถ้ามันอยู่นำต้นมันสุกช้า ล้างข้าว อิหยังเกาะแม่เจ้าว่าอิหยังเกาะ ฮะ
เหี่ยเบิด
เจ้าบอกข้อยตำอิหยังเกาะ ตำบักหุ่งหรือตำถั่วปี
คั่วแหล่แหม
โอ้ ตำถั่ว ตำถั่วปี เขาบ่ได้เอิ้นถั่วแหล่ ถั่วก่ำ ถั่วปี
ซื้อข้าวเหี่ยเบิด
มีบ่บุล่ะ มีบ่บุล่ะ อุ้ย มีพอดี อืม นี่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 ถั่ว ถั่วนี่ตำแซ่บพี่น้อง อืม ถั่วปีถั่วกำ อ่ะ ได้แนวกินแล้ว เดี๋ยวตาหน่อยเอาข้าวให้สุนัขก่อน อืม ตำถั่วปี ตำ เดี๋ยวจะไปกินข้าวนำกันครับ ทุกคน มารีวิวปลาซื่อๆดอก มารีวิวไก่บ่แม่นมารีวิวปลา อืม มารีวิวไก่ แล้วก็ อืม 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 แม่นคัก ได้แนวมักแล้ว ได้แนวกินแล้ว หิวยัง ไป เดี๋ยวพ่อสับไก่ให้กิน หิวยัง อืม ไอ้ตัวเล็กเนี่ย มันดื้อแล้วนี่
ไปฟืน กินข้าวแล้วลูกเด้อ
ช่วงนี้ ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยดื้อครับผม ถ้าเพิ่นดื้อ เพิ่นไปไล่ไก่ไล่หยัง ตาหน่อยใส่ที่ครอบปากให้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดัดนิสัย ดัดนิ ดัดนิสัย หลายมื้อแล้วเพิ่นก็สิรู้สำนึกผิดนะ เพิ่นก็สิบ่ ไปไล่ไก่ไล่กา เราก็ เออ รู้ว่าเพิ่นนิสัยดีขึ้นก็บอกเพิ่น อืม ก็ ก็เลยบ่ได้ครอบให้ แต่ถ้าเพิ่นมี พฤติกรรมก้าวร้าว เราก็จั่งสิใส่ที่ครอบปาก เนาะ ตอนนี้เพิ่นคือ เพิ่นรู้บทลงโทษ บทลงโทษคือใส่ครอบปากเนาะ อืม ตาหน่อยก็ มื้อวาน มื้อวานนี่แพรวาใส่อยู่ ใส่ ใส่ช่วงเช้า
บ่ไปอีกเลย
บ่ไปอีก เพราะว่าเราก็เบิ่งพฤติกรรมหมาเราพร้อมว่า มีความก้าวร้าวบ่ ถ้ามันก้าวร้าวเราก็ ครอบไว้ อืม แต่ว่า สงสัยสิหลาบ อืม ใส่ที่ครอบปากแล้วก็ ตอนนี้บ่ใส่ก็ อืม เฝ้าบ้านดีครับผม บ่มีพฤติกรรมก้าวร้าว บ่มีพฤติกรรม ไปไล่ไก่ไล่กาเขาเจ้าครับผม ไล่ ไล่ให้ไก่ตกใจแหมพี่น้อง อืม เดี๋ยว พอเพิ่นไปไล่ไก่ตกใจแล้วมัน นั่นเนาะ เราก็ย้านไปกัด ไก่กัดกาเขาเจ้า โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวตาหน่อยเอาข้าวให้ เพิ่นก่อน สวัสดีครับ